มากินยำมะม่วงยามแลงนำกันจ้า ยายยิ้มกำลังซด อ่ำ
อืม
เค็มนิดหน่อย สวบเข้าไปไตแทบสะดุ้ง
อืม
อร่อย อืม
แซ่บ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 
อันเห็นบ่สูตรลาวอืมสูตรงามงามอยู่ในตู้เต็มอยู่ แต่ว่าอันสูตรงามๆนะใส่บ่ได้พอครึ่งชั่วโมงที่ฉันเว้าไปนะเออ แต่สูตรเฮ็ดเวียกแบบนี้ใส่ได้เบิดมื้อก็ได้
อืม
มาหม่องนั่น ไปหม่องนี้ บ่ได้อยู่บ่ได้เซา อืม
จะเอาเงินไว้สิไหน
อ่ะคำนี้ป้อนคนดูนะคะ
จะเพิ่นเอาเงินไว้สิไหนบอก
อืม กรอบมาก เจ้ามะม่วงหยัง ยายเอามา
ห้าสามไม่รู้
อืม เค็ม <laughs> เลยใส่เกลือหลายโพด
เค็มเค็ม
เค็มนิดนึง
อืมบนนี่แหละ
ไตแทบพัง
มื้ออื่นภาษีอันนั้น
มันกระตัดส้มนะคุณยาย มันเป็นเปรี้ยวมากเลย อืม ตอนนี้
มื้ออื่นภาษีอันอันนั้นอาจารย์เอายาซะ
อืม
บ่ไหว
เปรี้ยวมาก
คุณ
คุณยายมาตาหาเห็ดนะคะ เพิ่นสิแกงเห็ดละโงก ได้บางสิบกว่าดอกนี่นะเห็ดละโงกเพิ่น ส่วนมากก็จะเป็นเห็ด เห็ดดิน จะแกงเห็ดละโงกแล้วก็สิ สิเห็ดหยังน้อล่ะวะ ลาบไก่ อืม แกงเห็ดละโงกกับลาบไก่ อืม กินยามแลงค่ะเบิ้ง มื้อแลงเพิ่นสิแล่นเข้าห้องน้ำ ก็ไม่เป็นไร ตามใจปากไว้ก่อน อนาคตที่ยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งพูด แซ่บอะไรเนาะ เค็มแต่ดีว่าซัน อืม ถ้าคุณยายเฮ็ดนะสิเปรี้ยวมาก เพราะว่าเราเฮ็ดจืดไง แต่เราเฮ็ดเค็ม มันก็เลยอ้อมล้อมอ้อมล้อมพอดีแซ่บนะ อืม บ่กล้าซดน้ำเลยเพราะว่าเค็มแห้ง อืม อืม ว่าแต่ว่า ค่ำแล้วดึงน้อยจะไปใส่กันเบิด อาบน้ำแล้วก็พากันไปเล่นเล่นไปเล่นเล่นเลย เดี๋ยวก็ฮ้อนอีก โอ้ยเลยก็กินหลายเลยนี่คุณยายยำ หน่วยหนึ่ง กินผู้เดียวจนสิเบิด คุณยายกินแค่คำสองคำเอง แวะมาอ้างความแซ่บ ทำให้อยากแล้วก็จากไปหนนะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ